บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ
ยังไม่มีโค้ช ยังไม่มีผู้จัดการทีม
ครับมันจะกลายเป็นสุญญากาศไปแล้วพี่อ๋อ
สุญญากาศมานานแล้วคุณโจ้ <laughs> นั่นก็คือการเตรียมทัพชุด ยี่สิบสาม ปี
ครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตั้งความหวังกับทีมชุดนี้เอาไว้สูงมาก
อืม เพราะว่าทีมชุดนี้นะครับจะเป็นทีมชุดใหญ่ในอนาคต
อืม
ที่กว่าครึ่งทีมอ่ะจะ
อ่า
มีส่วนสำคัญกับการคัดเลือกฟุตบอลโลก
ครับ
ในปี สองพันยี่สิบหก
อ่า แต่เป้าหมายแรกก่อนหน้านั้นก็คือฟุตบอลโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศส
ที่ อ่า ครับ อืม
สองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เหลือเวลาจากนี้ไป สอง ปี แต่ณเวลานี้ พลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงยังบอกแฟนฟุตบอลชาวไทยว่า
ยัง อืม
ใจเย็นเย็น
อืมท่านยังใจเย็นอยู่ได้อีกเหรออย่างนี้
เออนะครับ
เออ
เพราะเหตุผลว่าปีนี้ทั้งปี
ไม่มีแข่ง
ไม่มีปฏิทินการแข่งขัน
เอ้าแล้วไม่คิดจะซ้อมจะอะไรกันเหรอ
แต่เขามีรายชื่ออยู่แล้วประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ คน ซึ่งกาเลสแล้วก็ทีมงานเนี่ยเตรียมรายชื่อเอาไว้
ทำไม อ๋อ
โค้ชคนไหนมาก็ได้ เดี๋ยวเอาชื่อนี้ให้แล้วก็ไปเลือกเอาเอง
อ้าวแล้วมันจะตรงกับแผนการเล่นที่โค้ชเขา
นี่ไง
จะจัดเหรอหรือยังไง
นี่ไงผมกำลังจะพูดกับคุณโจ้นี่แหละว่า ท่านคิดได้ยังไง
คือคนเป็นโค้ชเนี่ยหนึ่งเลยต้องเลือก
อ่า
ผู้เล่นเข้ามาเองอ่ะ
ต้องเลือกสไตล์ของเขาถูกไหมอ่า
สไตล์การเอ่อเลือกผู้เล่นให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเขา
ครับเออ
ไม่ว่าจะเป็นยี่สิบยี่สิบสามคนสี่สามสิบคนเก็บตัวคือมันก็ต้องเป็นเอ่อที่เกี่ยวข้องกับสไตล์การเล่นของเขา
อ่า ครับ คือ
อืม
ชอบแบบนี้แล้ว
อ่า
เอามาใช้งานบางครั้ง
ใช่
ก็ไม่ได้นะ
อ่าใช่
ก็ต้องสับเปลี่ยน เพราะฉะนั้น
อืม
ท่านจะไม่มีระยะเวลาให้ทำงานกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้านับนิ้วนะคุณโจ้
อ่า
ตอนนี้สิงหาจะหมดเดือนอยู่แล้ว
อ่า
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราห้าเดือน
ครับ
ซี ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
อืม
จะเตะต้นปีหน้า
ครับ
กุมภาเสร็จ มีนาเมษาพฤษภาซีเกมที่กัมพูชา
ครับและจากนั้น
อ่า
อีกสองเดือน
อืม
เอเชียนเกมที่หางโจว
อ่า
ที่จะย้ายย้ายจากปีนี้มาแข่งปีหน้า
สามเดือนดิพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณสามเดือนก็จะมีทั้งฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด้วย
เออสามเดือนอ่าใช่สามเดือนอ่าสามเดือน ครับ
เอเชียนเกมอย่างที่คุณโจ้พูด
ครับ
สำคัญทั้งสิ้น
อืม
โดยเฉพาะ ถ้า นายกสมาคมหวังอยากจะไปโอลิมปิก แต่ถ้า สี่ถึงสิบสอง กันยายน
อืม
ซึ่งเป็นฟุตบอลเยาวชนเอ่ออายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกเนี่ย
ครับ
ไปสะดุดจบตรงนั้น
จบเลย
ความฝันพังเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามกันว่า
ครับ
มาถึงตรงนี้ยังใจเย็นได้หรือ
คือที่ผมงงก็คือที่บอกว่ากาเลสมีรายชื่ออยู่แปดสิบคนเนี่ย
อืม
คือและนักบอลเนี่ยก็ไม่ได้ซ้อมกับระบบทีมชาตินะ
อ่า
อ่าและสมมุติมีเวลาเก็บตัวสักหนึ่งอาทิตย์ตามสไตล์
เออ
แล้วมันจะไปเข้าใจแท็กติกอะไรได้ไงพี่อ๋อมันจะมีความฟิตอยู่ไหมบางคนบางคนไม่ได้ลงใน
นี่แหละนี่แหละปัญหา ถึงบอกไงว่า
สโมสรต้นสังกัดนะ
อืม
บางคนได้ลงก็จริงแต่อาจจะไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ต้องการถนัดอ่ะ
อ่า ครับ อืม
ก็คือยังงงอยู่ว่าเขาเอา
ซึ่งผมลองดูรายชื่อนะคุณโจ้ที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ย
อะไรคิดตรงนี้ ครับ อืม
จากทั้งเด็กที่เคยเล่นชุด สิบเก้า ปีชุดยี่สิบเอ็ด
ครับ
ปีในรอบสอง
ครับ
ปีที่ผ่านมา
อืม
ผมเขียนเอาไว้ทั้งหมด แปดสิบแปด คน
อืม
แต่ทีนี้ถ้ามาดูอย่างที่คุณโจ้พูดเมื่อสักครู่นี้ว่า
อืม
ถ้าเด็กไม่เคยได้ลงเล่นล่ะ
ใช่
ดูจากไทยลีกเลยนะเอาเฉพาะที่เล่นไทยลีกแล้วมีโควต้าอยู่ในชุด
ครับ
ยี่สิบสาม ปีที่จะเล่นได้เนี่ย
อืม
สองพันหนึ่ง เป็นต้นไปเนี่ย
อ่า
ไทยลีกเนี่ยอยู่มีอยู่ประมาณ แปด คน
จากแปดสิบ
อ่า
งามไส้
แล้ว นักเตะเหล่านี้แทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนาม
<laughs> ใช่ เพราะว่าตำแหน่งพวกนี้จะเป็นตำแหน่งของนักเตะต่างชาติ
เออ
นักเตะต่างชาติจะมีส่วนตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งที่เราขาดก็คือ
อืม
ศูนย์หน้ากับเซนเตอร์
ฮะ
แค่นั้นเอง
แล้วก็สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
นะครับ อืม
ระบบฟุตบอลลีกบ้านเราเนี่ยมันไม่มีลีกสำรองที่จะให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสฝึกปรือทุกทุกสัปดาห์
ครับ อืม ใช่
กลายเป็นว่าเขาได้แค่ซ้อม
ใช่ อืม
ถึงเสาร์อาทิตย์นั่งดู
อืม
วันจันทร์กลับไปซ้อม ไม่ไม่ได้รับโอกาสที่จะลงไปฝึกสมอง
คือ แมตช์แมตช์ฟิตหนึ่งและไม่ได้เพราะว่าซ้อมกับแข่งขันจริงมันต่างกันนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นในสนามเนี่ย
อ่า อืม อืม ครับ อ่า
ซึ่งไม่มีแน่นอนถ้าไม่ได้ลงเล่น
อืม
เอ่อบางคนได้ลงเล่นครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที มันก็ได้บ้างแต่มันก็ไปเทียบกับการแข่งขันจริงที่ต้องเล่นเก้าสิบนาทีมันไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ
นะครับสถานการณ์มันต่างกันมาก
อืม
ซึ่งตรงนี้ทางสมาคมกับกับมองว่าไม่ได้เป็นปัญหา
ฮะ อ่า
ก็ยังไม่ได้แต่งตั้งโค้ชไม่ได้แต่งตั้งระบบผู้จัดการทีม
เออ
ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆในส่วนนี้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าปลายปีนี้จะมีฟุตบอล
ครับ อืม
ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน
ต้นปีหน้าต้นปีหน้า
ซูซูกิซูซูกิครับเดิม
อ่า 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 มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิอิเล็กทริกครับเป็นสปอนเซอร์เจ้าใหม่นะก็จะแข่งเดือนธันวา
<laughs> เออ ครับ อืม อืม
ก็ไหนบอกว่าจะส่งชุด ยู ยี่สิบสาม ไปเล่น เห็นบอกว่าไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วถ้าเอายี่สิบสามปีไปมาดามแป้งเขาลาออกแล้วไง
ก็ใช่ไง
เออ
ก็จะเอาส่งชุดใหญ่ไปไหมแต่ชุดใหญ่เราจะหวังกับรายการนี้อีกไหม
ครับ อืม
ก็นั่นแหละยังเป็นประเด็นอยู่ยังคาราคาซังอยู่
อ่าไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์อีกต่างหาก
ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ด้วย
เขาจะปล่อยตัวมากันหรือเปล่าระยะเวลาของทัวร์นาเมนต์หนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยใครจะกล้าปล่อย
ใช่ ครับ อืม
แต่ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลคุณโจ้
อืม
ถึงวันนี้พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบอกว่า
ครับ
จะใช้โค้ชไทยกับยี่สิบสามปี
โค้ชไทยต้อง pro license ด้วยนะ ใช่ไหมได้ไหม
ฮะ ไม่เห็นต้องโปรเลยชุดเด็กๆเห็นสีลายเส้นเยอะแยะ แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์กันว่าห้าคน
เออเออ ครับ
เอ้ยโค้ชไทยเนี่ย
อืม
มีใครอยู่ในข่าย ผม list เอาไว้ห้าคนคุณโจ้
มือปืนที่พร้อมรับงานเนี่ยใช่ไหม
ผมมองว่ามันเหมาะที่จะทำยี่สิบสามปีได้
อืม
คนแรกของสำหรับในใจผมนะไม่ใช่ของสมาคมนะ
อืม ครับ
โชคทวีพรหมรัตน์
อ่าพี่โชคครับ
คนนี้ มีดีกรีแชมป์ซีเกม
อืม
แล้วก็คลุกคลีดูฟุตบอลเด็กรุ่นนี้มาเยอะมีข้อมูลมีฐานข้อมูลอยู่ในตัว
อืม ครับ
นะครับคนที่สอง
อืม
ก็คือทศตวรรณศรีปาน
อ่าโค้ชแบน
คนนี้ก็เคยมาเป็นโค้ชชุดซีเกมร่วมกับนิชิโนะอยู่
ครับ ครับ ครับ
พักหนึ่ง
อืม
ก็เป็นคนที่มีข้อมูลอยู่
ครับ
แล้วก็มีฝีไม้ลายมือเป็นที่ประจักษ์ของแฟนฟุตบอลอ่า
มีบารมีด้วยอืม
คนที่สามสำหรับผม
ครับ
ก็คือสะสมพบประเสริฐ
โอ้โหโค้ชเตี้ยมือทองนี่เองมือปั้น
คนนี้คุมชลบุรีเป็นมือปั้นเป็นโค้ชที่มีจิตวิทยาเก่ง
อืม ครับ
คนที่สี่ธีรศักดิ์โพอ้นนี่เป็นโค้ชสายเลือดใหม่
อืม โค้ชโจ อืม
นะครับเป็นโค้ชที่มองกันว่ามีแนวทางฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจคนหนึ่ง
ก็ไปทำประจวบให้
อืม
กลับมาฟื้นอีกรอบแล้วล่ะอืม
ครับเป็นคนรุ่นใหม่
ใช่
แล้วก็มีปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจน
ครับ ใช่
คนสุดท้ายสำหรับผมก็คือโค้ชต่อยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย
ครับ โอ้ยอดฝีมือจากแดนอีสาน
คนนี้ก็ปั้นเด็กมาเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็คุมฟุตบอลนักเรียนก็อยู่ในแวดวงที่อยู่ในโครงข่ายที่จะเอามาขึ้นมาเล่นชุดยี่สิบสามปีนี้ได้
ใช่ ครับ
นะครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมเชื่อว่าที่อ๋อพูดมาทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ไม่มีหรอกห้าคนเนี่ย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคุณโจ้
ผมไปสืบมาแล้ววงใน
แหม แหมเห็นไหมล่ะ
มันมี มันมีอยู่คนที่เขาจะให้ขึ้นมาสืบทอดทายาทอสูรในตำแหน่งทีมชาติเออหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชุดอยู่ยี่สิบสามปี
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอย่างนี้ ตรงกับข่าวผมหรือเปล่า
ไม่รู้เทปต่อไปต้องมาดูกัน
อ่ะ ฮะเอานี่แหละเฉลยวันนี้แหละ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
คนนั้นคือใคร
ซาวาดอร์
เฮ้ย
ตรงไหม
ตรงเป๊ะ ผมได้ข่าวมาเหมือนกันครับคุณโจว่า
เออ
โค้ชนอก
อืม
ไม่เอาแต่ซัลวาดอร์คือโค้ชไทย
ไม่เอา
เพราะซัลวาดอร์อยู่เมืองไทยมานะ ที่สำคัญราคาไม่แพง
ที่สำคัญ
คุยกันได้
ที่สำคัญคือคุยภาษาเดียวกับกาเลส
อ่า
ประธานเทคนิคของของเรา
อืม
นะครับก็น่าจะ อะไรชื่อแปดสิบคนเนี่ยซัลวาดอร์น่าจะมีส่วนร่วมแหละไม่งั้น
อืม ครับ
เพราะกาเลสก็ไม่ได้ไปดูฟุตบอลทุกสนามไม่ได้รู้จักนักเตะทุกคน
อ่า
นะก็น่าจะมาจากซัลวาดอร์เนี่ยแหละแล้วก็เขาน่าจะวางเป้าหมายวางทายาทอะไรกันไว้แล้วล่ะแต่แค่ไม่ได้ประกาศมา
อืม อืม เดี๋ยวรอดูว่า
อืม
ข่าวนี้จะจริงหรือเท็จ
ครับ
อีกไม่นานเกินรอแต่ตรงนี้เราสองคนกล้าฟันธงว่า
อืม
ห้า คนที่ผมชูพูดไปไม่ใช่แต่โค้ช
อืม
ยี่สิบสาม ปีจะเป็นซัลวาดอร์
ผมก็น่าจะ เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันมันมัน
นะ รอติดตามชม
มันมีกลิ่นออกมา
อ่า กลิ่นนี้รุนแรงด้วย
อืม
ไม่ใช่กลิ่นเบาๆนะครับ
ครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่ปั้นเอง ไม่ได้มโนเองแต่ข่าวนี้
ครับ
ต่อเต่าพูดด้วย
อุ๊ย
สวัสดีครับ